ออกไปจากที่นี่ แต่กูไม่ออก กูหันกลับไปบวก รา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนผม Lonely Dogg นะครับ และคลิปนี้เราก็อยู่กันใน Get Home Safe หรือกลับบ้านอย่างปลอดภัยนั่นเอง เราจะล่องเรือกลับบ้านอย่างปลอดภัยหรือเปล่า ไปเพกันเลยครับ ในที่สุดก็ถึงชายหาด กลับบ้านดีกว่า อุ้ย มือเราอะไรวะเนี่ย แม่งแปลกๆอ่ะ เหมือนเรามาถึงท่าเรือนะครับ กำลังจะกลับบ้าน มีตะเกียงอันหนึ่งติดมืออยู่ กดอะไรขึ้นเรือวะ E โหลด อ๋อ เราต้องพายด้วยนะ นี่นะ เราพายออกมาแล้ว กลับบ้านยังปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้มาดู น้ำแบบ น้ำขุ่นๆเลยอะ มองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย อันนั้นอะไรวะ ต้นไม้ปะ เงียบเลยอะ เส้นทางนี้มันจะตรงเข้าไปในป่า แม่น้ำที่น่ากลัว กำลังล่องเรือผ่านป่านะครับ ผ่านแม่น้ำที่น่าขนลุก ไป ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แบบภาพมันเป็นสีเดียวกันหมดเลยอ่ะ เนี่ย ดูไม่ออกเลยว่าอะไรเป็นอะไร โจเพื่อนเราล่องเรือออกมาไม่กี่วันนี้ครับ หวังว่าเขาจะปลอดภัย อืม ยังไม่มีอะไรเลยนะ พายไปเรื่อยๆ เฮ้ย อะไรวะ เมื่อกี้มันอะไร เริ่มมีเสียงบิวแล้ว เรามองข้างหลังได้นะ ข้างหลังไม่มีอะไร ไปต่อ เสียงเริ่มบิ้วเข้ามาแล้ว เรายังคงล่องเรืออยู่ท่ามกลางความว่างเปล่าแล้วมีอะไรไม่รู้โผล่มาจากน้ำนิดๆหน่อยๆ เฮ้ย นั่นไง คัตซีน นี่ไง เรือของโจป่ะ เรือล่มไปแล้ว อุ้ย เหลือแต่โครงกระดูก โอ้พระเจ้า มันเกิดแล้วบ้าอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เฮ้ย ปลา ปลายักษ์ ฉันออกจากที่นี่ ไป พาย หาทางกลับบ้านนะ หืม โอ้มาแล้ว ต้องเป็นปลาตัวนี้แน่เลย ที่กินเพื่อนเรา เร็วเร็ว แต่มันอยู่ไกลอยู่นะ อุ๊ย ตัน นี่นี่นี่ ทางนู้นปะ ตรงไปเรื่อยอะ แต่เราทิ้งห่างมันไกลอยู่นะ ทางนี้ปะวะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทางมันแคบลงเรื่อยๆอะ มันว่าย เอ้ย มันว่ายตามมาแล้วว่ะ อุ๊ย ใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วอะ มันมันว่ายเร็วอะ ไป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  แล้วใครแม่งเอาอะไรไม้มากั้นอย่างนี้วะ ทางไหนวะ โอ้โห มองยากจริงๆ ภาพมันแบบ เอ้ย นั่นไง ท่าเรือ เกือบจะถึงแล้วอยู่นั่น มาว่ายมาเรื่อยๆแล้ว เรียบร้อย ถึงบ้านอย่างปลอดภัยหรือเปล่า มองซ้าย มองขวาไม่มี โดดขึ้นท่าเรือ โอ้ตีลังกาด้วยเหรอ ปลอดภัยหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย แดกโป๊ะพังเลยครับ คืนนั้นคุณรีบกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อบอกเรื่องต่างๆที่คุณเจอมา สภาพคุณเวลานั้นน่าสงสารมากๆ เช้าถัดมาตำรวจสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์หลังจากที่ชาวบ้านแจ้งไป ตำรวจเจอศพตามคำให้การของชาวบ้าน ตามรายละเอียดของเคสนี้ตำรวจยังบอกอะไรมากไม่ได้ มีแค่เราเท่านั้นที่รู้ว่าศพนั้นเป็นโจ เป็นชาวบ้านคนหนึ่งที่หายสาบสูญไป หายสาบสูญไปเมื่อหลายวันก่อน ไอสัตว์ประหลาดนั่นหายตัวไปแบบทันทีทันใดเลย ที่เราหนีขึ้นขึ้นท่าเรือมาได้นะ อาจจะเพราะว่ามันรู้ว่าเราแบบตามตามล่าตามหามันอยู่ คุณหรือใครก็ตามที่รอดมาได้เพื่อเล่าเรื่องราวนี้ สาบานต่อตัวเองเลยว่าเขาจะไม่กลับไปขึ้นเรืออีก ไม่ว่าจะไปไหนก็ตาม อ๋อ มันมีฉากจบสองแบบครับ อันนี้คือเราได้ฉากจบแบบน่าจะแบบคิดว่ากู๊ดนะ ว่าเราหนีรอดมาได้เนี่ย บาดแผลที่ไม่มีวันหาย ก็คือกลายเป็นโรคกลัว กลัวน้ำ กลัวปลา กลัวขึ้นเรือ เราเจอไอสัตว์ประหลาดนั่นมา โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเล่นฉากจบอีกแบบให้ดู อยากจะรู้ว่ามันจะจบยังไง ไป อันนี้ต้องตายปะ คิดว่าฉากจบนี้หน้าเราเราน่าจะต้องตายนะ หรือเปล่าวะ ลองดู แล้วแม่งก็จะจำสแกร์กู ตรงนี้ อ้าวยัง นี่ไง ผมจำคุณได้ นั่นมันอะไร เจอเรือแล้วเนี่ย โจ กลายเป็นศพแล้ว โอ้พระเจ้า มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย ว่ายมาแล้ว ออกไปจากที่นี่ แต่กูไม่ออก กูหันกลับไปบวก ราอ้าว เรียบร้อย อยู่ในกระเพาะมัน เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ อู้ ไม่เหลือดิ ปลายักษ์นะ ตัวเมื่อกี้ นี่ไง ได้ฉากจบอีกแบบแล้ว <laughs> สองทับสอง ending สองวันหลังจากนั้น ชาวบ้านล่องเรือและพบศพสองศพในแม่น้ำ ศพมันค่อนข้างที่จะสภาพเละแบบเยินเลยนะ ตำรวจยังคงสืบสวนสอบสวนและไม่มีข้อมูลในเคสนี้ที่มากพอ ความจริงของเหตุการณ์นี้มันเป็นอะไรที่เหตุการณ์นี้มันค่อนข้างจะลึกลับ มันจะทำให้ชาวบ้านเกิดความกลัวอย่างแน่นอนทีเดียว ก็ตายไปสองคนนะ โดนปลากินไปศพเละเทะเลย แล้วหาเบาะแสอะไรไม่ได้ด้วย ก็คือปลายักษ์นั่นเหมือนมันแบบ มากินแล้วมันก็หายไปอย่างเงี้ยหรอ แบบหาหาหลักฐานไม่ได้ว่าตัวอะไรมันทำใช่ไหม ชาวบ้านก็เลยแบบขวัญผวาไม่กล้าล่องเรือแล้ว น่าจะประมาณนี้ฉากจบสองแบบก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Get Home Safe ถ้าชอบก็คอมเมนต์ติชมพูดคุยได้นะครับ ใครที่ดูมาจนจบคลิปผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ และถ้าอยากติดตามและถ้าอยากติดตามผลงานของผมก็กดติดตามไว้ได้ที่ช่อง Lonely Dogg ทุยช่อง Lonely Dogg นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ